สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับครับผมวันนี้เช่นเคยนะในเกมนะครับ อี ใครมาวะเนี่ยเฮ้ยใครมาเนี่ย
อะไร
โอเควันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับไม่ใช่พี่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ปินใช่ไหม
ใช่
<laughs> หัวบ้องเลย
มันน่าดี
อ่ะเฮ้ยอย่า ผมมาจับไปเจ้าน้อง ออกซิลอสหรือออกซิลอสผมเรียกไม่ถูกอ่ะแล้วก็
เอ้ยผมชอบวิน
รู้แล้วให้ไปจับมาแล้วก็ได้แซลมอนมาด้วยอ่ะปินมานอนก่อนนะ
เตียงอะ
มา
ผม
เห็นปะในบ้าน
มีสองเตียงเลยครับ
<laughs> มีสองเตียงนอนได้เลย
เอาสีส้ม ที่ตอนเช้า
ทุกคนครับแต่เขาหายไปแล้ว เฮ้ยเขาคือนี่เหรอ โอเคนะซึ่งเรา คือผู้ช่วยของเราเนาะ
ใช่
สำหรับ EP นี้เนาะ
ใช่
EP หน้าอาจจะไม่มาก็ได้หรืออาจจะมาก็ได้
ไม่มาครับว่าผมต้องไปเรียน
เฮ้ย เกมเป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
มา ปีมาช่วยหน่อยมา
ใช่แหละ
ให้มาช่วยไปจับปลาแซลมอนหรือว่าปลาอะไรก็ได้ให้หน่อย
ให้ตีอ่ะ
ไม่ใช่ให้จับต้องใช้ถังนะถังแล้วก็ตักน้ำแล้วก็ไปกดมันจะไม่มีปุ่มหรอกอะ เดี๋ยวทำให้ดู
ไหนน่าดีอ่ะ
ปีนมานี่ปีนมานี่ เอาปีนมานี่
ได้
เดี๋ยวทำให้ดู
จะมาตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวจับให้ดูคือว่าเราจะจับปลาตัวหนึ่งนะ นี่ให้เรามีถังซะก่อนแล้วก็ถังน้ำที่มีน้ำนะลงไป แล้วก็หาปลาได้เลยถ้าเจอปลาหรือยังนะ ของนี้ไม่ค่อยมีปลาสักเท่าไหร่
ผมลองไปดูก่อนครับ
มีปลาไหมปีน่ะ
ขอลองหากัน
โอ้โหว่ายน้ำเลย ว่ายน้ำเจอไหม
ผมหาไปนึง ไม่เจอเอ้ยเจอแล้วครับ
ปลา
สามตัวครับ
ขึ้นมาก่อน
จับไปไม่ออก
โอเคเดี๋ยวหายใจไม่ออกเลยใช่ไหม
เกือบจะตายแล้ว
ปลาอยู่ไหนเนาะ ตรงนู้นเหรอ
มันไปแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อเห็นแล้ว โอเคเดี๋ยวดูนี้นะครับเสร็จแล้วแล้วก็จับไว้แล้วก็กดคลิกตัวมันครับมันจะไม่มีปุ่มให้คลิกหรอกครับแต่เรา กดตรงมันเลยแถวนี้โอเคจับได้แล้วครับ
อ๋อครับ
เราตอนนี้เราจะทำตู้ปลากันเนาะ
ใช่
พี่น้อง
แต่ก็
สล็อตแต่ว่า
แต่ผมจะไม่
เราต้องทำตู้ปลาแยกนะเพราะอักสล็อตมันกัดปลาไปทั่วเลยอะ
แต่ผมไม่มีอุปกรณ์นะ
เดี๋ยวเราให้แป๊บนึงนะเอาไป พวกทอง
ก็ทอง
เอาไปขุดทรายเยอะๆหน่อยได้ปะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่ควรสร้างกี่อัน
64 อัน2 กองแต่ว่าพวกทองมันขุดเร็วอยู่แล้วแหละแล้วก็มี
โอเค
enchant แบบ พังชาร์จระดับ3ได้แบบ
โอ้โห
โคตรถึกอะ
ถึกเหมือน เอ ไปทำอะไรก่อนก็ได้นะ
ได้เดี๋ยวไปหาปลาเพิ่มดีกว่าทำคราฟถังเหล็กเพิ่ม
คนโอ้โหคนเร็วคนเร็วคนเร็วอยู่
เห็นปะล่ะเร็วไหม
เร็วนะ
พังยากต่างหาก เดี๋ยวนะปีนเลยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
พัง ยากจัง
วันนี้อาจจะมีแค่ ฟรี
ตายกันดีกว่า โอ้โห
เอาขอหาวง
กูดูจริงๆอ่ะ โอเค
โอเคได้ถังน้ำมาอีกอันนึงอันนี้เอาไปตักน้ำ อ่ะ อันนี้ตักน้ำเดี๋ยวไปจับปลาเพิ่มดีกว่าอยากได้ปลาคอสอะได้แต่ปลาแซลมอนเยอะแล้ว
ว้า
ปลาคอสไม่นานตรงน่าจะมีนะ
โอ้
เพราะแม่น้ำนี้เจอแต่ปลาแซลมอนปลาคอสน่าจะมาในแม่น้ำนี้
โอ้จะพังแล้วนะ
ทำไมพังเร็วจังเลยอะ
โอ้ โห
มันพังกันไหมไปเป็นขุดต่อมันยังมีอีกมันยังขุดได้อีก
ไม่ได้
จนกว่าจะพังเลย เดี๋ยวผมโอ้ยจะไม่ออกแล้วขึ้นมา
อืม
มีปลาคอสให้เราไหมอะ
อืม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 
ต้องการปลาคอสอะ ถ้ามันจับปลาหมึกได้คือดีเลยนะ แต่ว่าประเด็นคือจับปลาหมึกไม่ได้
เออ ใช่ครับ
เนาะครับ
เออเสีย
63โอเค2 กองนะ2 กอง
เอาทำอีกหนึ่งกอง
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้ไม่มีปลาจริงเหรอแล้วเอาแล้วแกะเป็นปลาไหมเนี่ยจับได้ไหม
ไม่เป็นไม่เป็นครับไม่เป็นครับ
ไม่ได้
ใช่ครับ
ไก่เป็นปลาไม่น่าจะเป็นไก่ ถ้าจะเป็นปลา
อืม ไม่เป็น
เอ้ยอะไรมาสูงๆน่ะเหมือนเห็นอะไรอ่ะอ๋อหมู่บ้าน NPC ตรงนั้นนี่เอง เราเคยไปตั้งแต่3 EP ที่แรก EP ที่1อ่ะ EP แรก
ใช่ครับที่ผมยังไม่ได้มาครับ
ใช่เขาไม่รู้เรื่องได้ไงก็ไม่รู้นะ
ใช่ผมก็เคยแต่ผมเห็นหน้าจอเขาเนี่ย
โอ้ย
แต่สักอย่างไม่มา
เอาผมหาของเพิ่มแป๊บนึงคุณซายได้กี่อันแล้วอะตอนนี้น้องปินอะ
20กับ24 32
โอเคได้คุณไป
มาดู
ดิบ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 ไปจับปลาเพิ่มครับ
พังไหมเนี่ยพังเลยอ่ะ
พังแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเอาพวกไป
เอาที่ได้มา
แป๊บนึงนะขอหา
เอาใส่ไปเอาใส่ไป
ตัวครับ
เอาใส่ไปทำอะไรอ่ะไปทำประจุอ่ะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน เดี๋ยว รอให้มันครบ2 กองแล้วค่อยมาให้แป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาไม้มาให้ก่อนจะทำเป็นผู้หินได้
ผู้หญิงพูดเพชรพูดดิน
ไม่เอาไม่เอาผู้เพชรผู้เพชรเป็นของฉัน
พวกของฉัน
ไม่เอาไม่ให้
โอ้ไม่ได้จะทุบสายล่อไฟเลยนะมัน
เป็นพวก ไม่เอาห้ามทุบสายล่อฟ้า หนึ่งนะฉันจำได้ว่าฉันเอาของมาไว้แถวนี้นะอย่าบอกนะว่าไม้หมด หลบไปหน่อย เดี๋ยวก็ให้ไปตัดไม้ซะเลย
เอื่อย
<laughs> กลายเป็นคนใช้แล้วว่ามึง
เอื่อยแล้วกัน คนจะไม่ปี
ไม่เอาไม่หาให้หรอก
เอื่อยเอื่อยเอื่อย
มีไม้ไหมเนี่ย
เอื่อย
มีไม้ไหมนะไม้ข้างล่าง เฮ้ย อยู่ไหน
ไปตัดเอง
เจอแต่เหล็กเหล็กก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าไม่มีไม้โอเคครับ
ตดเลยนะ
โอ้ยเอาไปตัดไม้ก่อน ไปรอตรงนี้ไปก่อนนะถ้าไม่รอเราจะให้ไปตัดไม้เองนะเออเป็นมือนะขวานหาย
ตัดไม้เองได้นะ
ขวานหาย ขวานหาย อ๋อมีแต่ขวาน หินไม่ใช่มีแต่ขวานเหล็ก
วันก็ตัด
โอ้โหขวานเพชรอยู่นี
อ่ย่ามันเปลืองใช้กว่าเด็กก็ได้
ไม่ เรารวยเพชรแล้วเราจะเปลืองทำไมล่ะไปกัน
เปลืองดิเวลาเพื่อนอ่อนช่วยไม่ได้นะ
ไม่ใช้เอ็กซเรย์หาเลย
เฮ้ยไอ้ที่โกง
เอาไม่โกง ไปกัน
ก็
โอเคนะผม มาที่ตัดไม้แล้วเนาะ ซึ่งผมไม่ที่ตัดไม้ คือขอไม้สักนิดนึงอะนะ ขอให้ต้นเดียวแล้วก็วาร์ปกลับเลยครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วครับ อุ้ยน่าจะดับ พวกมึงนะครับ ผมเลยจะบอกนะครับเขาออกไปแล้วครับปินออกวาร์ปหายไปเลยครับ ไม่รู้เขาวาร์ปไปไหนนะ ก่อนอื่นต้องเผาทรายก่อนครับซึ่งเรามี furnace แถวนี้ไหมไม่มีก็ craft ใหม่ เอาดิ อีจะบอกว่าของเต็มนะเก็บของมันเต็ม ของทุกอย่างของเรามันก็เต็มง่ายครับ ไฟชงไฟทั้งไม่ใช้เก็บไว้ obsidian หินที่ขุดคือแค่นี้แหละ แล้วก็ทำเตาเผาอันใหม่ข้างล่าง ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน จึ๊บจึ๊บ เอาใหม่ไปข้างล่างสองเตาเลย ตรงนี้เตาที่สองตรงนี้เตาที่หนึ่งก่อน ที่เราใช้ ไม้ เอาไม้นะครับแล้วก็ หาปัจจัยเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ให้มัน จึ๊บจึ๊บ เผานี่ก่อนนี้ อันน้อยมันเผาได้จากอันนึง โอเคนะ ผมเผาสองอันเพราะว่า ผมต้องเผาด้วยแล้วผมจะใช้อะไรเผาดี ขยะเอามาเผาเหรออันนี้สองอัน เอาที่64ก่อนนะ โอ้ยเมื่อกี้ผมหัดชิวนะครับ ลองไปตกปลาก่อน ตกปลาไข่เครียดเนาะ นี่จะยังไม่ได้สร้างก็ได้นะตู้ปลา ลง ตกสิครับ โอเค อุ้ย ปลามายังน่า เดินไปเดินมารอปลาสักกัน เดี๋ยวให้ตัวเดียวละ อยากได้ปลาคอด ถึงได้ก็มันก็ใส่เลยในน้ำไม่ได้อยู่ดี เอาให้ปลามาก่อน เราได้เลยผมตกไม่ทันเอาอีกรอบนึง โอ้ได้ปลาคอสจริงด้วยผมอยากรู้ว่ามันจะคราฟได้ไหม ปลาคอสลงทางน้ำไม่ได้ อุ้ยแซลมอนใช่ไหม แซลมอนแซลมอนแซลมอน นี่นะครับเขาก็จะเก็บไอ้น้องแซลมอนไว้ กิน แล้วผมก็ต้องแบบ โอ้จับตัวเล็กไม่ได้ผมต้องได้แค่ตัวใหญ่นะ จุ๊บโอเคจับแล้ว ซึ่งผมก็ อาจจะได้ ของมาแล้วซึ่งผมจะทำตู้ปลาแล้ว เดี๋ยวน้องอักรถที่ทำตู้ปลาให้น้องเอาทำให้น้องปลาธรรมดาก่อน นะ อ่ะตรงนี้แหละตรงนี้ที่เหมาะสมกับที่จะเป็นตู้ปลาของเรา เอาในท่อแรกฟาร์มไว้ก่อนเลยตอนแรก ใกล้ฟาร์มแล้วนี่แหละ ไม่ฟาร์มชั่วคราว ฟาร์มใหม่เพราะตรงนี้เป็นตู้ปลาถาวรของเรา ซึ่ง เรารอให้มันเผาให้เสร็จก่อนเผาได้10 อันแล้ว15 อันแล้ว โอเค15 อัน ก็น่าจะทำปลาได้ ผมว่าอันนี้ออกไปก่อนได้ไหม อันนี้ โอ้โหเหงื่อแตกครับ จุ๊บ อ่ะผมจะลองทำแค่นี้ก่อนนะ ลองได้ไหม ไปออกไปข้างนอก ลืมไปทำไมไม่ใช่เลยทำไม โอ้โหระบำชาวเกาะ ตายแล้วปลาผม อย่าบอกนะปลาผมตายหมดแล้วนะ เอาปลาอยู่ในนี้ขอบคุณนะปลาที่ยังไม่ตาย เฮ้ยเลือดเพชรเราได้มาดีเลือดโอ้โหเละหมดเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต้องทำตู้ปลาเสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำอย่างอื่น เพราะปลามันกระโดดสูงอยู่ จึ๊บจึ๊บเนี่ย ทำใหม่ก็ได้ ตู้ปลามันก็ยังไม่เสร็จ นะ ต้องมาเอาปลาซะอีกเลย เจ้าขอปลาหน่อย ขอให้อันนี้ แล้วก็มาก่อนนะ โอเคนะ ไป แล้วปลาผมไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ผมทำไม่ได้นะ ปลาไปไหนเนี่ย ก็มึงนะ จะปิดคลิปแล้วปลามันหนีไปไหนเนี่ย บอกแล้วว่ามันอยู่ในนี้ โอเคถ้าไม่มีปลาเราก็เอาไอ้น้อง รถไว้ ได้แล้วน่ารักน่ารัก เด็กก็น่ารักพอแล้ว น้องไปไหนอ่ะวางปุ๊บน้องหายปั๊บเลยน้องหายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ฮะ น้องหายปั๊บเลยอ่ะ เราต้องให้มันน้ำมันเต็มก่อนหรือเปล่า ได้ยินเสียงน้องอยู่ อ๋อน้องไม่เหมือนหรือเปล่า อ๋อมีทางอ๋อมีทางให้น้องลงไป ไม่น่าหรอปลาเราหายไปหมดเลย น้องไปหาน้องแล้วไหม เอานี่น้องนี่ ไปแล้วนะ เหมือนเราโดนน้ำท่วมครับทุกคนเหมือนเราโดนน้ำท่วมครั้งใหญ่ ต้องเอาบล็อกดินอุดก่อนครับ ตัวจะหายไปเลยนะ เราจะย่ำแย่นะ ผมปิดเลยแต่ผมก็ทำนะแต่ผมก็ ทำให้สองชั้นแล้วกันโอ้ยเสียง โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย